สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้จะมีแนวทางมาฝากนะคะ วันนี้เนาะใครที่มองหาลอตเตอรี่อยู่นะคะ ก็รีบไปหาซื้อเลยตอนนี้นะ เมื่อวันนี้เองนะคะจ๋าไปตลาดเนาะทั้งหมดก็4แผงอะทั้งหมด4แผงนะคะ คือ ไม่มีเลขที่เขาเรียกว่าดังอะ ประเภท 86 68 84 48 หรือว่า 8558 อะไรประมาณนี้แล้วก็ 9889 ไม่ต้องหาแล้วนะ ไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะใครที่ อยากหาตัวไหนอีกหรือเปล่าเพิ่มหรือเปล่าก็ต้องไปหาซื้อไปหาดูลอตเตอรี่เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ไปเนาะเหลือน้อยเดียวเองนะคะ แต่ละแผงเนาะก็เลขก็อยู่ที่ความชอบกับความไม่ชอบเท่านั้นนะคะวันนี้นะคะจ๋าจะรวม สำนักเด่นแล้วก็เลขเด็ดเลขดังเอาไว้ในคลิปนี้นะคะจ๋าจะรวมมาให้เลยก็ จ๋าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะงวดนี้เพราะว่าจ๋าไม่ค่อยได้ลงแนวทางให้เนาะเพราะว่ามัน ติดงานนะคะเป็นงานศพย่าเนาะเดี๋ยวจ๋ามีแนวทางเด็ดเอามาฝากนะคะใครที่หาซื้อได้รีบหาซื้อเลยได้เหมือนกันนะคะ อ่ะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ๋าตัวจ๋านะสนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะว่าจะมีแนวทางเลขเด็ดเลขดังมีแนวทางไหนบ้างที่จะเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะเอาเรามาเริ่มกันนะคะชุดแรกนะคะจะเป็นเลขเชือกผูกคอตายนะคะ เมื่องวดที่แล้วนะคะงวดวันที่1นะคะ1ตุลานะ เลขเข้านะคะ59ล่างนะ5995ล่างงวดนี้นะคะจัดให้มา4ชุดเช่นเดิม4ชุดนี้นะก็จะมี1 3 4 3 8 6 8 9นะคะอันนี้นะคะจะเป็น เลขเชือกผูกคอตายนะคะซึ่งถือว่าเป็นเลขดังด้วยนะคะต่อมาเลขฟันธงนะคะของอาจารย์พิชัย ลงให้นะคะวันที่12ของงวดวันที่16นะคะก็คือว่า อาจารย์พิชัยนะคะงวดนี้จัดให้มา64กับ67แต่ให้เน้น67นะ เลขนี้นะคะจ๋าเชื่อว่าหลายท่านได้ติดตามข่าวอยู่แน่นอนเลขนะคะรถไฟกับรถบัสกฐินนะคะชนกันนะซึ่งเลขที่มี เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องนะเป็นเลขดังเลยนะคะเกี่ยวข้องนั่นก็คือ เลขรถไฟนะคะ5102 5102ส่วนเลข รถกฐินนะคะนั่นก็คือ301476 301476เพื่อนๆก็ ตัดเลยนะคะตัดเลยคือว่าตัวเลขนี้นะคะถ้าตัดออกมาเป็น3ตัว2ตัวอะไรเพื่อนๆก็ตัดได้เลยนะคะ5102ก็510102ก็ได้นะคะแล้วก็51แล้วก็02นะคะส่วนรถกฐินนะคะก็อย่าลืมนะคะ30 1476ก็เพื่อนๆก็เอา301นะคะ147แล้วก็476ก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวเลขทั้งหมดเนี้ยนะคะตัดได้นะตัดได้แล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบจะตัดแบบไหนก็ได้นะคะต่อมาเลขยอดกฐินวัดสะสี่มุมนะคะไอ้ไข่เป็นยอดกฐินไอ้ไข่นั่นเองนะคะทั้งหมดนะคะ 1,181,100 1,841 บาทนะคะอันนี้นะคะจะเป็นยอดกฐินเนาะ แล้วถ้าหากว่าตัดเป็นเลข3ตัว2ตัวเพื่อนๆลองเลยนะคะนั่นก็คือ841นะคะ841 84 41กับ14นะคะอันนี้ก็ติดไว้นะ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะก็คือว่าอยู่ที่เราอะเลือกซื้อแล้วก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นเลขต้นตะเคียนนะคะเลขเด็ดต้นตะเคียนนะคะวัดทุ่งขี้เสือนะคะ งวดนี้นะงวดนี้นะคะลองลุ้นดูก็จะเป็นนะคะ979007นะคะ979007อันนี้นะคะจะเป็นเลขกฐินนะ เอาขออภัยค่ะเลขต้นตะเคียนเลขต้นตะเคียนเนาะก็ลองดูนะเผื่อจะมีโชคนะคะต่อมานะคะเลขนี้นะคะ คลอดลูกนะคะบนรถกู้ชีพนะเลขดังเลยทนไม่ไหวนะคะคลอดลูกบนรถเนาะ ทะเบียนรถนะคะเอาเป็นถือว่าเป็นเลขตามกระแสไปเลยนะคะเป็นเลขดังตามกระแสเนาะก็จะเป็นนะคะ400กับ525นะคะ400กับ525 2ตัว400525นะ อันนี้นะคะมัน เป็นตัวเลขที่สวยด้วยนะสวยด้วยน่าลุ้นด้วยนะ ต่อมานะคะเลขของแม่น้ำหนึ่ง อันนี้นะคะดังจริงนะคะอั้น หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าต้องรอก่อนนะคะสำหรับเลขแม่น้ำหนึ่งเนาะเพราะว่าก็ เข้าก็หลายงวดแล้วก็พลาดก็หลายงวดเหมือนกันนะคะอยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเองนะคะ เลขของแม่น้ำหนึ่งนะคะงวดนี้วิ่งรูดนะคะ15นะคะ1กับ5ฟัน1นะอัดเน้นๆหนักๆเลย15นะคะ2ตัว18กับ85 3ตัว815กับ1ก็อย่าลืมนะคะ1กับ7ตัวเดียวกันนะคะอันนี้ฝากไว้เนาะต่อมาเลขชุดนี้นะคะ ให้มานะคะ70กับ49 2ตัวนะ2ตัว2ชุดนะคะ40กับ79นะ สำหรับเลขนะคะเลขเด็ดเลขดังมาแรงตามกระแสนะคะฉลากนะคะ5ภาคเลยนะคะงวดนี้นะให้มา13 23 89 87แล้วก็28กับ21นะคะจัดไปนะคะจัดไปได้เลยนะ ชุดนี้อัดเน้นๆเลยนะคะงวดนี้ชุดเด่นล่างนะคะเด่นสุดๆนะคะก็จะเป็น96 98กับ46นะ จับคู่เงิน8ชุดนะก็จะมี04 06 08 09 46 86 96แล้วก็98นะคะ ต่อมาสายหลอนนะคะชุดเด่นบนล่างมี8กับ6นะคะ81 82 87 63 68 64นะคะอยู่ที่ความชอบนะคะจะไม่ได้แบบบังคับทุกชุดทุกชุดนะอยู่ที่ความชอบนะคะแล้วก็เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดได้เลยนะ เด่นนะคะงวดนี้นะคะออกเลขวิ่งชัวร์ไม่มั่วนิ่มนะคะวิ่งนะคะเด่น5กับ8กับ9นะคะ3ตัววิ่ง4ชนนะคะ4 5 4 8 4 9 9 4 8นะคะกับ5 4 8นะ อันนี้ฝากไว้นะคะชุดศรัทธาไอ้ไข่นะคะพารวยเนาะงวดวันที่16 เดือน 10นะบนวิ่ง3นะคะ6 4 3 2ตัว43กับ63เนาะล่างวิ่ง8นะคะ86 68กับ85 89นะคะ เลขดังตามกระแสข่าวนะคะชุดนี้นะคะเพื่อนๆก็โอ้แล้วแต่ชอบเนาะก็พิจารณาเอาเนาะบางทีมันก็หลายชุดนะคะก็ยังไงก็อยู่ที่เรานะคะอยู่ที่เราเลือกนะเพราะว่า แนวทางแต่ละแนวทางเนาะมันมาหลายที่นะคะ สำหรับชุดนี้ของชุดกรกาฬสินธุ์นะคะรัฐบาลนะคะให้มาทั้งหมด9ชุดเช่นเดิมนะคะ36 37 38 46 47 48นะ67 68 78นะคะ ชุดฝันเป็นจริงเหมือนกันนะคะชุดฝันเป็นจริง งวดวันที่16นะคะงวดวันที่16ให้มา2 4 6 2 4 4 6 2 6เลขประมูลนะคะเจ๊ฟองเบียร์งวดนี้นะคะ29ชุดอันนี้ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าชุดปลอมหรือเปล่าต้องลองลุ้นนะ สั่งล็อกนะคะอาจารย์ฝ่ายพารวย765กับ73ชุดนี้นะคะ2ตัวบนตรงๆนะคะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ59กับ39งวดนี้งวด16ตุลา4147นะคะจัดไปนะ ชุดอาจารย์โกยก็เช่นกันนะคะชุดอาจารย์โกยบ้านไร่นะคะ ให้มานะคะทั้งชุด2ตัวบนล่างเลยนะคะเพื่อนๆชอบก็จัดเลยนะคะ ชุดไอ้ไข่พารวยเช่นกันนะคะชุดนี้เน้นนะคะ8 6 5 6 5 8 5 8 6นะคะการ8 9 5 9 5 8 9นะ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะสำหรับชุดนี้ฟรีนะคะก็คือว่างวดวันที่16ตุลานะคะ63เนาะ8นะคะบนล่าง9นะคะ8นะคะ8มาบนก็9 8 3นะคะ8 3 8 7นะล่างนะคะล่างบนเลย7 8มันเป็นเลข2ตัวที่เขาเรียกว่ามันน่าจะมานะคะ7กับ8เนาะถ้าเป็น7นะคะก็7กับ78กับ79 78กับ79ก็เน้นนะคะเน้น79นะคะอันนี้ชุดเน้นเลยเน้น79เนาะ วันนี้นะคะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลสำหรับสุดท้ายนี้เนาะก็ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่ก็นำไปลุ้นโชคกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ